สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะแนะนำวิธีหาสัดส่วนนะความยาวบนส่วนของเส้นตรงนะ เป็นสัดส่วนที่อาจจะใช้งานกันบ่อยในเรื่องของเลขาคณิต สัดส่วนพื้นที่สัดส่วนความยาวนะ วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้นะในคลิปนี้ก็จะแนะนำอยู่3แบบก็คือ 1. วิธีพื้นฐานนะ ลากเส้นขนานเพิ่มเติมแล้วก็หาสัดส่วนกัน วิธีที่2ก็ใช้ Mass Point Geometry นะ แล้วก็วิธีที่3นะ ท่องจำสูตรกันเลยนะ สามเหลี่ยม ABC นะ สัดส่วน CE ต่อ EA 1 ต่อ M สัดส่วน CD ต่อ DB 1 ส่วน N ให้หาสัดส่วนความยาวบนเส้นตรงนะ BG ต่อ GE แล้วก็ AG ต่อ GD นะวิธีแรกนะ Mass Point Geometry นะ หลักคิดนะการหาก็ไปดูในคลิปหมายเลข265 ได้นะ เริ่มต้นภาพแรกนะ สัดส่วนบนสามเหลี่ยม ABC นะ1ต่อ M 1ต่อ N นะแล้วก็มาเติมมวลทางด้านนี้มวลเป็น1 1คูณ M ได้ M นะ1คูณ M สมดุลแล้ว มวลรวมที่จุดนี้ก็ m บวก1นะ ถัดไปดูด้านนี้บ้างนะ มวลตรงนี้ m m คูณ1นะ ระยะทางตรงนี้ n n ก็ต้องคูณ m ส่วน n มวลรวมก็ m บวก m ส่วน n พอเรารู้มวลรวมที่จุด E มวลรวมนะ ตรงนี้นะมวลที่จุด B เป็น m ส่วน n เราก็จะรู้สัดส่วนแล้วว่านะไขว้ m ส่วน n มาไว้ที่นี่ m บวก1ไขว้มาไว้ที่นี่ก็จะรู้สัดส่วนความยาวนะ EG ต่อ GB มวลที่จุด A เป็น 1 มวลที่จุด D เป็น m บวก m ส่วน n เราก็ไขว้ตัวนี้มาเป็นระยะทางที่นี่เลข1มาไว้ที่นี่ก็ได้สัดส่วนความยาวบนด้าน AG ต่อ GD เพราะฉะนั้น EG ต่อ GB m ส่วน n คูณ m บวก1 AG ต่อ GD นะก็ออกมาเป็น m คูณ n บวก1หารด้วย n นะก็ได้เป็นสูตรนะเป็นข้อพิสูจน์โดยใช้ Mass Point Geometry นะ ก็แนะนำนะว่าถ้าใครใช้ Mass Point Geometry จนคุ้นเคยก็เติมค่ามวลเติมค่าระยะทางเดี๋ยวก็ได้ค่าสัดส่วน นะหรือท่องจำสูตรกัน ต่อไปเป็นวิธีที่2นะ ลากเส้นขนานเพิ่มเติมนะแล้วก็ดูสัดส่วนของ ความยาวนะ สามเหลี่ยม ABC นะสัดส่วนเดิมนะ1ต่อ m ด้านนี้1ต่อ n นะแล้วก็ลากเส้นขนาน DH ขนานกับ BE นะสามเหลี่ยมสีม่วงนะ ด้านนี้1ต่อ n นะ ด้านนี้ก็ต้อง1ต่อ n ด้วยแต่ว่าความยาวด้านนี้เนี่ย C ถึง E นะ1แล้วก็แบ่งออกเป็น2ส่วนนะส่วนนี้ก็คือ n ส่วน n บวก1คูณ1ด้านนี้ก็1ส่วน n บวก1คูณ1นะ ต่อไปนะ เฉพาะส่วนนี้นะ เทียบกับสัดส่วนตัวนี้ก็จะได้สัดส่วนความยาวบนด้าน AG ต่อ GD นะ อ่ะมาดูทีละขั้นทีละตอนแบบภาษาตำรากันนะ EH นะ n ส่วน n บวก1คูณ EC นะแต่ EC คิดความยาวบนด้านนี้เนี่ยสัดส่วนเป็นเลข1นะพันค่าที่ได้มาก็ n ส่วน n บวก1ต่อไปนะ AG ต่อ GD เส้นตรง2เส้นนี้ขนานกันเนี่ยนะเพราะฉะนั้น AE ต่อ EH ก็ต้องเท่ากับสัดส่วนของ AG ต่อ GD นะ AE นะ M นะตัวเลขสัดส่วนนะ EH N ส่วน n บวก1เพราะสัดส่วนนะ AG ต่อ GD ก็คือ M คูณ n บวก1หารด้วย n นะ พอมาดูในรูปสามเหลี่ยมนี้เนี่ยก็ได้ผลเหมือนกับ Mass Point Geometry เหมือนกันนะ AG M คูณ n บวก1 GD ตัว n ต่อไปนะลากเส้นขนาน EK ขนานกับ AD สัดส่วนด้านนี้1ต่อ M ความยาว CD สัดส่วนทางด้านนี้เดิมเป็นเลข1แล้วก็แบ่งเป็น2ส่วนนะส่วนนี้คือ m ส่วน m บวก1คูณเลข1เฉพาะท่อนนี้ก็1ส่วน m บวก1คูณด้วย1นะเพราะสัดส่วน KD นะ ต่อ DB เรารู้แล้วนะแต่เนื่องจาก EK กับ GD ขนานกัน เราก็เอาสัดส่วน2ตัวนี้มาใช้กับ EG แล้วก็ GB นะ อ่ะมาดูคำอธิบายตามภาษาบรรยายกันนะ เริ่มตั้งแต่ KD นี่นะ m ส่วน m บวก1คูณ CD แต่ค่าสัดส่วนนะ CD มีค่าเป็น1นะต่อไปใช้เหตุผลว่าเส้นตรงเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน สัดส่วน EG ต่อ GB ก็เท่ากับ KD ต่อ DB นะสัดส่วนตัวนี้ m ส่วน m บวก1ตัวนี้ n นะเพราะฉะนั้นสัดส่วนความยาวบนด้านนะ EG ต่อ GB ก็ออกมาเป็น m ต่อ n คูณ m บวก1นะได้ผลเหมือนกับ Mass Point Geometry เหมือนกันนะ ก็มี 3 วิธีแหละนะ ท่องจำสูตร Mass Point Geometry หรือลากเส้นขนานเพิ่มเติม อันนี้เป็นสูตรที่นำไปใช้งานได้เลยนะ หรือจะนะใช้พื้นฐานนักเรียนม.ต้น ลากเส้นขนานเพิ่มเติมก็ได้นะหรือจะลองใช้ Mass Point Geometry ก็ได้นะ อ่ะมาทำตัวอย่างกัน A B C นะ จุด I แบ่งสัดส่วนเป็น1ต่อ1จุด K แบ่งสัดส่วนเป็น1ต่อ3หาสัดส่วนบนเส้น AD DK ID DB เนี่ย ลากเส้นขนานเพิ่มเติมนะ ก็ไม่ใช้สูตรไม่ใช้ Mass Point Geometry นะ ใช้พื้นฐานเลขาคณิตนักเรียนม.ต้นกันเลยนะ ลากเส้นขนานนะมาที่นี่ เดิมเป็น1นะแต่ตัวนี้1ต่อ3ตัวนี้ก็1ต่อ4นี่3ต่อ4ต่อไปมองเฉพาะสามเหลี่ยมสีเขียวนี่3ต่อ4นี่1สัดส่วนด้านนี้ก็1แล้วก็3ต่อ4เหมือนกัน นะก็ปรับเป็นเลขจำนวนเต็มก็กลายเป็น4ต่อ3อันนี้เป็นการลากเส้นขนานเพิ่มเติม นะ ถัดไปนะนี่โจทย์ที่เราต้องนะสัดส่วนกำหนดให้1ต่อ1 1ต่อ3นะสามเหลี่ยมรูปนี้ลากเส้นขนานเพิ่มเติม นะ ด้านนี้1ต่อ1นะด้านนี้ก็ต้อง1ต่อ1ด้วยแต่สัดส่วนบนด้านนี้เป็นเลข1เฉยๆเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น1ส่วน2 1ส่วน2ตัวนี้3นะ จากรูปนี้นะมองสามเหลี่ยมสีเขียวอันนี้นะ นี่1ส่วน2นี่เลข3นะปรับค่าสัดส่วนแล้วก็มามองทางด้านนี้บ้างก็เป็น1ส่วน2นี่เลข3เหมือนกันเพราะว่าเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน นะสัดส่วน1ส่วน2กับเลข3ก็ถูกต้องแล้วล่ะ นะแต่ปรับเป็นจำนวนเต็มก็เอา2คูณตลอดเป็น1ต่อ6นะเพราะการหาสัดส่วนความยาวบนแต่ละด้านที่เราต้องการนะลากเส้นขนานเพิ่มเติมนะเชื่อมโยง2ครั้งก็ได้สัดส่วน1ต่อ6นะ ต่อไปเป็นการหาสัดส่วนนะบนด้าน IDDB ADDK โดยใช้ Mass Point Geometry นะ ด้านนี้1ต่อ1ด้านนี้1ต่อ3นะ เราก็เริ่มให้มวลที่จุด B เป็น1 1คูณ3ได้3 1คูณ3ได้3สมดุลละ มวลรวมตรงนี้ก็1บวก3นะทางด้านนี้บ้างนะ3คูณ1อันนี้ก็ต้อง1คูณ3มวลรวมเป็น6เพราะฉะนั้นสัดส่วนบนด้านนะ ADDK เราก็มาดู นะ3ไขว้มาที่นี่นะ4ไขว้มาที่นี่สมดุลละนะ ทางด้านนี้บ้างนะ มวลเป็น6ไขว้มาเป็นระยะทางมวลเป็น1ไขว้มาเป็นระยะทาง เพราะฉะนั้นก็ได้สัดส่วนบนด้านนะ ID ต่อ DB เป็น1ต่อ6อันนี้ใช้ Mass Point Geometry นะช่วยในการหาค่าสัดส่วน นะหรือจะใช้สูตรนะ1 m เป็น1 1 n เป็น3นะคำนวณเลยนะ m คูณ n บวก1เท่ากับ4 n คูณ m บวก1เท่ากับ6นะจากสูตรไขว้มาที่นี่1ต่อ m 1ต่อ n นะอันนี้ก็เป็น1ต่อ6 4ต่อ3นะถ้าจำสูตรแม่นยำไม่สับสนค่า mn อยู่ด้านซ้ายด้านขวา นะก็จะคำนวณค่าสัดส่วนได้เหมือนกันนะ เพราะการคำนวณพื้นฐานก็แนะนำ3วิธีนะ ลากเส้นขนานเพิ่มเติม ใช้ Mass Point Geometry หรือไม่ก็ ท่องจำสูตรกันนะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ